สวัสดีครับ Max Mitsubishi นะครับก็วันนี้นะครับอยู่ที่โชว์รูมมิตซูบิชิสาขานวมินทร์นะครับวันนี้จะมานำเสนอนะครับเป็นรถ Mitsubishi Pajero Sport นะครับตัวนี้เป็นรถที่อยู่ในสต็อกของเรานะครับคันสุดท้ายนะครับเป็นตัวของ model year 2020 นะครับราคาอยู่ที่ 1,469,000 บาทนะครับเป็นสีเทาดำนะครับคันนี้นะครับส่วนลดเนี่ยสูงสุดเนี่ย100,000 บาทเลยนะครับผมคันนี้เนี่ยออปชั่นเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับก็ต้องบอกไปก่อนนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับเป็นเครื่อง MIVEC นะครับดีเซล อยู่ที่ 181 แรงม้านะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 2004 ตัวใหม่เลยนะครับของ Pajero Sport ที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน เป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับรุ่นท็อปนะครับก็จะพาไปดูนะครับก็มาเลยนะครับที่ฝากระโปรงนะครับเราตกแต่งเป็นตัวหนังสือโลโก้ของ Pajero Sport แบบนี้นะครับติดตั้งให้เลยนะครับ ตัวรถเนี่ยของขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับตัวท็อปรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง แล้วก็ช่วยชะลอความเร็วด้วยนะครับระบบ FCM นะครับแล้วก็ อีกอันหนึงก็คือระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะเมื่อเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงและรวดเร็วที่ด้านหน้าและก็ด้านหลังด้วยนะครับ UMS นะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับให้นะครับนี่แล้วก็กล้องรอบคันนะครับ360 องศาเนี่ย4ตัวเลยนะครับ ด้านหน้าก็ออกแบบดีไซน์เนี่ยเป็น Advanced Dynamic Shield นะครับไฟหน้าเป็น LED นะครับไฟตัดหมอกอะไรเป็น LED หมดเลยนะครับผมโอเคเรามาดูที่ด้านข้างนะครับด้านข้างของตัวรถนะครับกระจกนะครับเป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมกับไฟ LED นะครับกระจกเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าแล้วก็พับเก็บให้อัตโนมัติเมื่อล็อกรถด้วยนะครับ มีตัวล้อนะครับที่มาจากโรงงานเนี่ย 18 นิ้ว เป็นสีทูโทนดำเงาแบบนี้นะครับ ตัวล้อก็สวยงามนะครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ยด้านข้างมีบันไดข้างนะครับ ไว้ขึ้นลงนะครับ ให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ เบ้ามือจับประตูนะครับ ก็จะเป็นลาย Kevlar แบบนี้นะครับ แถมให้ลูกค้าฟรีนะครับ มาจาก Mitsubishi Motors ของแท้เลยนะครับ การล้วงการจับเปิดประตูเนี่ยจัดการรอยขีดข่วนได้นะครับ อีกทั้งยังมีระบบความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้มีระบบเตือนการชนที่กระจกมองข้างด้วยนะครับ Blind Spot นะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยเวลาขับขี่เปลี่ยนเลนเนี่ยก็จะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็จะตกแต่งคิ้วกันสาดนะครับ ให้ลูกค้าด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคันนี้ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ โอเค เรามาดูกันที่ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายของเขาไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็น LED นะครับ เป็นเส้นยาวแบบนี้เลย ช่วยให้ในเรื่องของความสว่างชัดเจนในเวลากลางคืนนะครับ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในระยะไกลด้วยนะครับ จะทำให้รถคันท้ายเนี่ยมองเห็นไฟท้ายของเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ครบเลยนะครับ 4 จุด ตัวนี้นะครับ แล้วก็ประตูท้ายของเราก็เป็นแบบเปิดไฟฟ้านะครับผมพร้อม kick sensor นะครับแบบ hands-free ครับ ใช้เท้าเตะเปิดได้แบบนี้ นี่ครับ เวลาถือของมานะครับ มือเราไม่ว่างเนี่ยก็ ใช้เท้าเตะเปิดได้ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ เป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับ 3 แถวนะครับผมเบาะแถว 3 เนี่ยแบ่งพับได้ 50-50 นะครับเบาะแถว 2 ก็แบ่งพับได้ 40-60 นะครับ เดี๋ยวเราจะปิดประตูนะครับผมจะใช้เท้าเตะด้วยได้เช่นกัน นี่ครับใช้เท้าเตะนะครับ ก็สะดวกสบายครับ ขอเพียงแค่ลูกค้ามีกุญแจนะครับกุญแจของเราก็จะเป็น smart key แบบนี้เลยนะครับ อยู่ที่ตัวรถรัศมีรอบตัวรถไม่เกิน 70 เซนติเมตรนะครับผมทีนี้เรามาดูด้านภายในกันนิดหนึ่งนะครับ ภายในจัดได้ว่าเป็นห้องโดยสารที่กว้างขวางนะครับ ตัวรถเนี่ยของเราเนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำมาจากโรงงานเลยนะครับ มีช่อง จ่ายไฟให้ด้วยนะครับที่ด้านหลังนะครับ เป็นช่อง outlet จ่ายไฟปลั๊ก3ตานะครับ แบบไฟบ้าน 150 วัตต์นะครับ แล้วก็ช่อง USB Type A อีก 2 จุดนะครับผม ด้านบนหลังคาเนี่ยก็จะมีจอนะครับ ขนาด 12.1 นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อ MM Link นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในการเปิด YouTube นะครับ สะท้อนภาพจากมือถือขึ้นที่หน้าจอทำให้ ตลอดการเดินทางนะครับ เด็กๆ ดูหนังฟังเพลงดูการ์ตูนได้เลยนะครับผม เราแถมหูฟัง wireless ให้อีก 2 ตัวด้วยนะครับ เพื่อแยกเสียงกันกับด้านหน้าจะได้ไม่รบกวนกันนะครับ เรามาดูที่ด้านคนขับนะครับ ฝั่งคนขับนะครับพวงมาลัยก็ออกแบบสี่ก้านแบบนี้นะครับ ให้ความหรูหราสปอร์ตนะครับ มาพร้อมกับ multifunction นะครับทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการปรับโหมดนะครับของที่หน้าจอนะครับ หน้าจอก็เป็นขนาด LCD 8 นิ้วนะครับ เพิ่มลดเสียงได้นะครับ เปลี่ยนวิทยุนะครับปรับฟังก์ชันต่างๆ ของที่หน้าจอได้นะครับ ส่วนทางด้านขวาจะเป็น Adaptive Cruise Control ของเราแปรผันความเร็วตามรถคันหน้าได้นะครับ จนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับผม ในส่วนของจอนะครับ ก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็เชื่อมต่อ ของ Wi-Fi Dongle ได้นะครับ สะท้อนภาพจากมือถือขึ้นที่หน้าจอได้เช่นเดียวกันนะครับ Air Auto แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ มีเบรกมือไฟฟ้าเบรกออโต้โฮมาให้ด้วยนะครับ เกียร์ออโต้8 สปีดนะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อน 2 ล้อ โอเค scuff plate นะครับของแท้จากโรงงานนะครับมิตซูบิชิ เราก็แถมให้ลูกค้าด้วยนะครับ ก็มีประกันภัยชั้นหนึ่งแถมให้อยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็ รีบโทรมาจับจองกันได้นะครับ คันนี้เหลือคันเดียวคันสุดท้ายครับในโชว์รูมของเรานะครับ ก็นิดนึงไฟหน้านี่มีที่ฉีดล้างไฟหน้าด้วยนะครับผมซึ่งในรุ่น MY 22 23เนี่ยไม่มีแล้วนะครับ ตัวนี้ยังมีอยู่นะครับ ฉีดล้างไฟหน้า สำหรับลูกค้าที่ไปลุยนะครับ ด้านหน้าเลอะนะครับ เปิดฉีดล้างไฟหน้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ฝากโปรโมชั่นไว้ด้วยนะครับ ก็ใครสนใจก็โทรหาแม็กมาได้นะครับ หรือว่าจะมาดูรถตัวจริงก็ได้นะครับ ที่โชว์รูมมิตซูบิชิสาขานวมินทร์ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ